ภาพรวม
แผ่น
ก็ต้องเชียร์ฝั่งทางโน้นในนามของสิงห์ปทุมครับในเครือของสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ สิงห์สวัย ถ้าเที่ยวหน้าถ้าเที่ยวนี้ ถ้าเที่ยวนี้แพ้
ออกมาแล้ว
กรรมการสะบัดธงลงน้ำผายกันมาแวบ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 แชบแวบมาแวบแชบแวบแวบอย่างนี้แวบอันตรายไว้ต่างคนต่างผายกันมาล่องน้ำแดงเหลือดีสิงห์ปทุมจากโชคชัยอ่างแก้ววัดฉางปทุมธานีผายล่องน้ำน้ำเงินซัดกับเรือหลวงพ่อสวัยเสียงหวานพระอาจารย์ของพระเอิร์ธธนากรไล่บีขึ้นมาไล่บีขึ้นมาหลวงพ่อสวัยจะขายโบสถ์หรือไม่
เอาละครับดูสิว่าเที่ยวนี้สิงห์ปฐมเรือดีจากวัดฉางปทุมธานีอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อสวัยขับพิโลในน้ำสิงห์สวัยนาวาอยู่ฝั่งอันนี้กาบเรือสีเขียวเสื้อสีน้ำเงินเริ่มเปิดไปพายเริ่มเปิดไปพายผ่านแล้วผ่านมาระยะทางสองร้อยเมตรดูสิว่าสิงห์สวัยจะไล่ตามทันหรือไม่ทัน
ดึงหนับดึงหนืดดึงหนับดึงหนืดดึงโยกขึ้นมาในขณะนี้สิงห์ปทุมได้ท่าได้ทีดึงดีกว่าดึงดีดีกว่าดึงช่วงยาวๆสาวลึกๆหนีนำขึ้นมาสิงห์ปทุมเอาเลยดูที่ว่าเรือเสียเรือทนายหนีนำเรือพระเรือพระสิงห์สวัยนาวาไม่ไหวแล้ว แล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับกรรมการยกธงแดงสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมครับ
ก็
หลวงพ่อสวัยก็คงจะไม่ไหวแล้วครับ
ก็คงจะเข้าตำราครับแพ้เป็นเรือพระ
ครับชนะเป็นเรือ
ชนะเป็นเรือทนายความครับ
ครับชนะเป็นเรือทนายความ
จบไปอีกหนึ่งคู่
ครับ
ต่อไปกรรมการตะโกนเรียกเจ้าแม่